ดวงของคนเกิดปีมะเส็ง ภาพรวมครึ่งปีหลัง เป็นปีแห่งการเติบโตก้าวหน้า แต่ต้องตั้งมั่นและเตรียมแผนรองรับ ถือเป็นช่วงจังหวะโอกาสด้านความมั่นคง การเข้าใจตัวเอง และการสร้างสิ่งใหม่อย่างมีรากฐาน จะเป็นช่วงเปิดโอกาสเริ่มต้นโครงการใหญ่ หรือตั้งเจตนาใหม่ทั้งเรื่องงาน ความรัก โดยต้องมีโครงสร้างที่ชัดเจนควบคู่กัน การงาน เดือนนี้เหมาะกับการเริ่มต้นงานใหม่ ปรับระบบ หรือเสนอแนวคิดระยะยาว สิงหาถึงกันยาเป็นจังหวะสะเด็ดน้ำ โครงการอาจชัดเจนพร้อมยื่นเสนอ ตุลาถึงธันวาเหมาะกับการรับผลจากสิ่งที่ลงมือมา เช่น ได้ย้ายสายงานหรือสร้างชื่อในงานเดิม การเงิน มีโอกาสทางการเงิน เช่น โบนัส เงินก้อน หรือสินเชื่อ ตุลาถึงพฤศจิกา เหมาะกับการเจรจาเรื่องเงิน รีไฟแนนซ์ หรือประกันต่างๆ แนะนำวางแผนสำรอง เพราะอาจมีความเปลี่ยนแปลงทางการเงินในทางอื่นร่วมด้วย ดูดวงส่วนตัวราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อได้ตามช่องทางที่หน้าโปรไฟล์ รัก หากมีคู่เหมาะกับการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วม เช่น ครอบครัวหรือลงทุนร่วมกัน คนโสดมีโอกาสพบคนเข้ามาในช่วงเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคมจากการทำกิจกรรมที่มีเป้าหมาย คำเตือนต้อง balance ความเป็นตัวของตัวเองของแต่ละคน ไม่ให้ใช้อารมณ์ส่วนตัวมากเกินไป สุขภาพ ระวังอาการเครียดสะสม ควรแบ่งเวลาพัก พักสายตา และออกกำลังกายเบาๆ รับเสริมดวง สวดมนต์บทโพชฌงคปริตและอิติปิโสร้อยแปดจบ เพื่อช่วยเสริมสติและกำลังใจ ปฏิบัติธรรม สิบถึงสิบห้า นาทีทุกวัน เพื่อเสริมพลังใจให้มั่นคง อารมณ์ไม่พุ่งในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลง บริจาคทรัพย์ให้โรงพยาบาล สนับสนุนงานเด็ก เพื่อช่วยเพิ่มเมตตาจากคนรอบตัว หนุนเปิดทางการงาน และได้รับโอกาสในการช่วยเหลือ